ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายจอยค่ะ ค่ะคุณยายจอยนี่เพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันเห็นผัวเก่าเนาะค่ะก็เอาเงินมาให้คุณยายเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่ก็เลยรับเอาเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นกุมารทองเนาะค่ะกุมารทองสามองค์เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณยายจอยสิเป็นจังไดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายจอยพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายจอยค่
จ้าหวัดดีค่ะหวัด
ค่
ะ
ดีค่ะสาธุ
ะสวัสดีค่ะ
สาธุ โอ้ยเนาะจะมันอยากให้ถือเนาะ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจอยเนาะค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเนาะ
จ้า
ค่ะ
ฝันดีอยู่
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายจอยสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะกับความฝันของคุณยายจอยค่ะ
จ้า กะ กะฝันจะพุ่นล่ะกะฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องก็ดีมาตลอดพัดตั้งแต่จุดถูกมา
ค่ะ
ค่ะ
ฝันดี
ค่ะ
แต่กี้ก็ฝันว่า อันได้จุดธูปแล้วก็ไปนอนฝันเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เลขธูปนั่นล่ะธูปแตก
ค่ะ
มันธูปแตก แตกอีหลี แตกลงสีเลย
ผ่ากลางเลย
เหลือคางเดียว อันต้นน่ะมืองวดนั้นมันพาซี่
อ๋อ อ๋อค่ะ
งวดนี้มันพากลางเลยนี่พาไปข้างหลังออกไปเลยยังแต่ข้างหน้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ที่เห็นกันเนาะ
ค่ะคลิปก่อนเนาะ
บัด แม่นแม่นแม่น
ฝันฝันต่อวีกเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ก็ฝันเห็นเด็กหน่อยนะมาละมือมือจุดธูปแล้วนะ
ค่ะ
ฝันว่ากุมารเพิ่นมาหานะกุมารหน่อยมาสามองค์เพิ่นคือเก่าล่ะ
ค่ะ
อืม
จูงแขนกันมาก็เลยตีเป็นตัวเลขกันนะ
ค่ะ
แต่ว่า งวดนี้คุณยายนี่ฝันว่าจังไดคุณยาย
งวดนี้บ่ฝันว่าเขาเอาของมาให้ตั้งแต่จุดธูปมา
ค่ะ
อืม
หลังจากหันเขาเอาเขาของมาให้เป็นเป็นของมีราคาบ่คุณยาย
แม่น โอ้ยมีแต่เขาจกเงินมาให้เขาเอาเงินมาให้อีนางอีนางลูกอีตุนน่ะก็เอาเงินมาให้ผัวเก่าก็เอาเงินมาให้
มีแต่ผัวมาให้
แม่น
อ๋อ ค่ะ
เขาเพิ่นเอามาให้
ค่ะ
บ่ได้ด่าเพิ่นดอก
ค่ะ
อืม
บ่ได้ด่าบ่ได้เว้า
มางวดนี้บ่ได้ด่ากันเนาะเว้านำกันม่วน
บ่ด่าบ่ด่า แม่นเว้าม่วน
เพิ่นมีของมาให้เนาะเพิ่นเอาเงินมาให้ค่ะ
เพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่นว่า ก็เลยทำ
เพิ่น เพิ่นมาจักคนค่ะคุณป้า
มาผู้เดียว
มาคนเดียว
แม่นมันก็มานั่งตดปอดอยู่ข้างเสาคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เว้านำกันม่วนๆจ้อยๆมาเอาเงินว่าซั่น
อ๋อ
เออเดี๋ยวข่อยปัดเฮือนก่อนว่าซั่นก็ย่างปัดออกไป
ค่ะ
ค่ะ
เงินหลายปานใด สามพัน แน่คือบ่เอามาให้เบิดยังทวงเงินอยู่ได
ค่ะ
ให้ฝันยังทวงเงินอยู่บ่ค่อยมีเท่านี้ล่ะบัดนี้นานไปเอาล่ะมันก็วางลงขี้ดินตะกี้เฮือนบ่ทันแดงปูกระเบื้อง
ค่ะ
มันก็วางวางเป็นคือดอกไม้ออกจังซี่
อ๋อ
สามใบ
เพิ่นก็
วงเป็นวงเลย
เพิ่นก็คุยออก
แม่นเป็นวงเลย จังมามาขึ้นน้ำเหล็กกุมารหน่อยสิเอามันคือตรงกันก็เหล็กกุมารหน่อยได้ เหล็กกุมารหน่อย อัน ศูนย์ สามหนึ่งเนาะ
ศูนย์สามหนึ่งค่ะ
แม่นบ่
เลขประมาณศูนย์สามหนึ่ง
คลิป คลิป
แม่นขี้ก่อนก็ยังมากันนี่งำอยู่ได
คลิปก่อนเนาะ ค่ะคลิปก่อนหน้านี้ศูนย์สามหนึ่งเนาะ
อืม อืมเลขทูปวันนั้น เลขทูปเฮานั้น นั่นยายให้หลงเป็นอีหยังว่าห้าห้าหนึ่งเก้า
เลขยังใหญ่เลขถูก
เลขทูปห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
แม่น เขียนไว้นี่
ค่ะ
ยังก็เก่าแต่ฝันดีอยู่เด้ ก็ได้ลอตเตอรี่อยู่
ค่ะ ได้ซื้อไว้แล้วแม่นบ่
ซื้อไว้อยู่ในกระเป๋าอยู่เหือน
ค่ะ
เฮามานั่งอยู่สวนเนาะ
คุณยาย คุณคุณยายนี่
ค่ะ
ฝันงวดนี่คิดว่าเลขอยู่แม่นบ่คุณยาย
ว่าว่ามันสิอยู่แล้ว
เพราะว่า
แต่แต่บ่เห็นแม่เด้องอดนี่เด้อ
สามีก็เอาเงินมาให้เนาะ
แม่นฝันมีแต่ว่าเราเอาเงินมาให้
ค่ะ แต่ว่างวดนี้แม่บ่มาแม่นบ่
บ่บ่บ่ทันเห็นอยู่
แต่ว่าฝฝันเห็นอันกุมารบ่
ก็เห็นคือเก่าลูกน้อยก็มาหาคือเก่า ก็มาเล่นนำคือเก่า
อ๋อ สามองค์คือเก่า
ก็ตามคือเก่า ก็ยังว่าเห็นแต่เด็กน้อยเดียวนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือคะนิ่งอยู่เด้
ฝันเห็นแต่เด็กน้อย
ค่ะ
หนึ่งนี่
แต่ว่าผู้ใดได้กดเข้าไปเบิ่งคลิป
เก่าเนาะ
คลิปเก่าคลิปก่อน
คลิปก่อน
ค่ะ ฝัน
ที่ให้ไป
ฝันต่องวดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะที่ให้ไปนั่นคือสีหูเนาะ
แม่น
ศูนย์สามหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่นศูนย์สามหนึ่ง
ค่ะ เก้าห้าหนึ่งเก้าเนาะ
แม่นแม่นหาหนึ่งเก้าเลขถูก
ค่ะ แต่ว่าคุณยายก็มาฝันว่าสามีนี่เอาเงินมาให้
เอาเงินมาให้สามสามพัน
สามพันเนาะ
เออก็เลยคือคือใส่ตัวนี้ล่ะคือใส่น้ำเหล็กเล็กหน่อยนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะกะบ่แน่หรือว่าอาจสิเป็น ผู้เฒ่าบ่เฒ่าเนาะเฒ่าก็ เก้าสามศูนย์บ่
ผู้เฒ่า
ค่ะ
คุณยายสิ ตีตัวเลขตัวใด
เพราะว่าสามีคุณยายเนาะให้คุณยายตีเบิ่งสิเป็นตัวใด
ห่วย
คนเป็นผู้เฒ่า
ค่ะ
บ่เอามันก็สิมีเก่าเท่านั้นแหล้ว
ค่ะ เพราะว่าเอาเฮงนำคุณยายเนาะ
ค่ะ
มันก็สิมีเก่าหั่นแหละกันผู้เฒ่ามันมาหาเว้ากันม่วนแฮงบ่ได้ด่าบ่ได้ฮ้าย
ค่ะ
อืม
บัดนี้มีแต่คนเอาของมาให้จักไผเอามาให้ก็หาบเอาเลย บัดนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นย่างมาอยู่ คนในบ้าน ก็เอาของมาให้ว่าซั่น ส่องเข้าไปในเรือนนอนอยู่
ค่ะ
เออวางไว้หั่นว่าแต่เขาก็เลยวางใส่วางไว้ในเรือนเขาก็ออกเมื่อ
ค่ะ
อีหลีเด้
เพิ่นเอาหยังล่ะค่ะมาให้
ค่ะ
จักบ่ฮู้ใส่ถุงหิวมาให้
แต่ว่าหันมีคนเอามาให้
แม่นใส่ถุงหิวมา
เป็นเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงบ่ประมาณอายุประมาณสิห้าสิบต้นๆ
ค่ะ
อืมเอามาให้แล้วเพิ่นก็กลับ
กะ ข่อยเมื่อคนเด้อมันมาเออเมื่อซะก็เลยว่า
เพิ่นเอิ้นใส่ซื่อๆ
แม่น
อ๋อก็บ่ได้ออกมาหาเพิ่น
บ่ก็นอนเฉยว่าซั่น
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าฝันดีเนาะ
ก็ว่าฝันดีเด้
ค่ะ
ค่ะฝันดี
บัดมื้อ มือมือมือก่อนสิมือมือมือขึ้นนี่วันพระเนาะอันวันพระวัน
ค่ะ
ค่ะ
แปดค่ำแรมแปดค่ำสองมือให้หลังน่ะฝันว่าจังซี่ฝันว่ากะไหว้วอนเทวบุตรเทวดาเพิ่นเอาดอกไม้มาให้เอามาไว้ในตีนบ่อนนอน
อ๋อ
ดอกไม้งามงามเพิ่นว่าดอกไม้มาจากสวรรค์
ค่ะ เป็นซ้อบ่ค่ะ
ค่ะ
เป็นซอเป็นกระถางจังซี่เลย
เอามาเทิงกระถาง
เอามาถึงกระถางกระถางน้อยๆซ้ำ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เต็มกระถางงามเหลี่ยมยุบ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 อันเคยเห็นนั่นคิดจันบ่ทรงเดียวก็คิดจันแต่มันเป็นดอกไม้
ค่ะ
ค่ะ
งามเพิ่นว่าดอกไม้มาจากสวรรค์โอ้ยเอาของมาให้คือบ่บอกยายแน่ก็เลยว่า
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ฝันนั่นเว้า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นเอามา
บ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชายบ่เห็น
แต่ว่ามีแต่เสียง
หูเมื่อขึ้นมาคือจังเจ้าของนอนอยู่ในฝันนั่น
อ๋อค่ะ
ก็เลยหูเมื่อในฝันนั่น
ค่ะโอ
ค่ะ
ลุก้ขึ้นมาลงจากที่นอนมาเอ้าไผเอาดอกไม้มาให้กูว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ที่ตีนบ่นอนเลยได้
ค่ะ
นั่นฝันได้นี่
ฝันในความเว้า
ค่ะ
อืมในความเว้านะโอ้ยดอกไม้คืองามแท้ดอกไม้มาจากสวรรค์เพิ่นว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
มันสิแปลว่า
เป็นเป็นเป็นเสียงผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ ค่ะ
ดอกไม้มาจากสวรรค์เพิ่นว่า
ค่ะ
ถึงอธิษฐานนำแน่ว่าสาธุเด้อผู้ข้าถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นว่าเว้าจั่งซี้อีหลี
ค่ะ
อ๋อ
ผู้ข้าสิไปสร้างหงส์อยู่วัดป่าโนนป่าเล่า
ค่ะ
นำพระอาจารย์บุญเพ็ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ข้าว่าจั่งซี้
ก็ได้ก่อนนอนแหน่เนาะอธิษฐาน
ก่อนนอนอธิษฐาน
ค่ะ
ค่ะ
สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิ
ค่ะ
แต่ว่าให้ยายตีตัวเลขนี้ที่สามีเอาเงินมาให้นี่สิตีเป็นตัวใด
ห่วยมันจะมาหมักหนึ่งกับเก่าแท้
อ๋อ
ก็ก็สิว่าจังเงินสามพันแล้วก็เอาเอาศูนย์ตัว
หนึ่งเก้า ค่ะ
ศูนย์สามเก่าบ่
ศูนย์สามเก้าเนาะ
ค่ะ ศูนย์สามเก้าเนาะ
อืม
ศูนย์สามเก่าบ่
ค่ะ แต่ว่ากะ
เพราะว่ามันมีศูนย์เนาะ
ค่ะ
เงินเงินน่ะ
แต่ว่ากะกันไว้เพราะว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่นหกกับเก่าตัวเดียวกันตัวนั้นมันก็เก่าตัวนี้ก็ยังสิมาเก่าจังว่าผู้คิดเด้มันสิเก่าสามศูนย์มันสิศูนย์เก่าสามสามเก้าศูนย์จังซี่แม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าสิบ่หนีไปไสเลย
ค่ะ
มันยังอยู่หม้องเก่าอยู่
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้ฝันหยังก็เรามามื้อนั้นก็แล้วเลยนะ
กะอายุสามีก็สำคัญเลยเนาะและ
หกศูนย์
ค่ะ
อายุเพิ่นหกศูนย์
แม่นหกหกศูนย์สิย่างหกสิบเอ็ดแล้วล่ะ
ค่ะ
มันก็สิย่างแต่บ่ทันฮอดเอาหกศูนย์นั่น
ค่ะ
เพิ่นน่ะย่างหกสิบเอ็ดบ่ค่ะ
สิย่างอยู่แต่บ่ทันถึง
ค่ะ
เอาหกสิบเอ็ดนำก็ได้เออ
ค่ะ
นั่นล่ะจ้ะอายุ
ค่ะ
แม่มา
ค่ะ แนวทางความฝันนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีเท่านี้
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน
มันบ่พัดอื้อ
แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นผัวเก่าเนาะค่ะ เอาเงินมาให้เนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นกุมารทองเนาะค่ะ สามองค์เพิ่นว่าเนาะค่ะกุมารทองค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ไปจุดธูปนำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าธูปแตกค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ศูนย์ สามหนึ่งห้าหนึ่งเก้าค่ะ เลขธูปเนาะค่ะ ค่ะห้าหนึ่งเก้าก็คือเลขธูป เด็กตีฝันเพิ่นก็ศูนย์สามเก้า อายุสามีเพิ่นก็หกสิบย่างก็หกสิบเอ็ดค่ะ ค่ะมันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายจอยค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ